เรื่องราวที่ชวนขนลุกในค่ำคืนนี้ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียนประถมแห่งหนึ่งค่ะ ฉันบอกได้เลยนะคะ ว่าบางทีคุณผู้ฟังที่ได้รับฟังเรื่องราวในครั้งนี้ อาจจะนึกถึงบรรยากาศครั้งเก่าๆ ครั้งที่ตัวเองเคยเรียนอยู่ชั้นประถม เหมือนกับในเรื่องราวของวันนี้ก็ได้ค่ะ ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ก่อนไปฟังเรื่องราวหลอนๆในวันนี้ ฝากเพื่อนๆทุกท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องน้องใหม่ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนะคะ หรืออยากจะคอมเมนต์พูดคุยกันก็ยินดีเสมอค่ะ จะเข้าไปอ่านและตอบคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์เลยค่ะ วันนี้นะคะได้นำเรื่องราวของคุณใหม่มาเล่าให้ฟังกันค่ะ คุณใหม่ได้บอกว่าเรื่องราวตอนนั้นนะคะ ย้อนกลับไปราวๆ 20 กว่าปีได้แล้วค่ะ และตอนนั้นเองคุณใหม่ก็อยู่ชั้นประถมค่ะ และที่ยังจำได้แม่นเลยก็คือเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นตอนที่คุณใหม่นั้นอยู่ตอนประถม 4 ค่ะ คุณใหม่ก็เป็นเด็กทั่วไปค่ะ สดใส ร่าเริง ไม่ค่อยได้เรียนนะคะ เอาแต่เล่นซะมากกว่า แต่ละวันที่ไปเรียนนะคะ ก็ไม่ได้เรียนหรอกค่ะ สนใจแต่เรื่องการเล่นซะมากกว่า ชอบเล่นกับเพื่อนมากๆเลย ทั้งในห้องและกลางแจ้งเลยค่ะ แต่คุณใหม่ก็ไม่เคยที่จะโดนคุณครูดุเลยนะคะ ที่ผ่านมา คุณใหม่บอกว่าคงเพราะว่าคุณใหม่เองก็ไม่เคยที่จะส่งงานช้าหรือว่าอะไรเลยค่ะ ทำให้คุณครูเองก็ได้แต่มองเฉยๆ แต่ก็ทำอะไรเขาไม่เคยได้ค่ะ และที่คุณใหม่คิดว่าตัวเองไม่ค่อยโดนคุณครูว่านั้น คงเพราะว่าตัวเองเป็นเด็กที่ประจบคุณครูเก่งค่ะ จะทั้งช่วยคุณครูเอ่ยหรือว่าอะไรก็ตาม คุณใหม่บอกว่าเขาจะพยายามอาสาเสมอค่ะ คุณใหม่เองก็ใช้วิธีนี้ค่ะ ในการเข้าหาครูแต่ละคน ก็เหมือนจะได้ผลนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมานั้น คุณใหม่บอกว่าได้ผลทุกรายเลยค่ะ ครูแต่ละคนนั้นรักแกมากๆเลย เขารู้สึกภูมิใจนะคะ เพราะว่าครูแต่ละคนนั้นก็ดูเหมือนว่าจะเอ็นดูคุณใหม่มากๆเลย แม้ว่าเขาเองจะเรียนไม่เก่ง แต่กิจกรรมของคุณใหม่นั้น คุณใหม่บอกว่าแน่นมากค่ะ เป็นที่ไว้ใจของคุณครู และแถมมีกิจกรรมอะไรนั้น คุณครูก็มักจะเสนอชื่อคุณใหม่เสมอค่ะ เพื่อที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนั้นๆ เพราะเป็นเด็กที่มีพฤติกรรมที่ดีค่ะ คุณใหม่ก็เล่าต่อว่าตอนที่คุณใหม่นั้นขึ้นมาประถม 4 ค่ะ ก็ได้รู้จักกับครูคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นครูประจำชั้นของตัวเองค่ะ คุณใหม่บอกว่าคุณใหม่รักครูคนนี้มากๆเลยค่ะ รักกว่าครูที่ผ่านมาทุกๆคนเลยค่ะ เปรียบเสมือนแม่คนหนึ่งเลยก็ว่าได้ เพราะว่าครูคนนี้ใจดีนะคะ คุณครูคนนั้นของคุณใหม่นะคะ ชื่อว่าครูวรรณาค่ะ ครูวรรณาเนี่ยเป็นคนที่นิสัยดีมากๆ คุณใหม่บอกว่ารักแกจริงๆเลย แบบใครๆก็รักแกค่ะ ไม่ว่าเด็กที่จะจบไปกี่รุ่นต่อกี่รุ่น ก็จะกลับมาหาครูวรรณาเสมอ และทุกคนก็จะเรียกแกว่าแม่เสมอค่ะ คุณใหม่ทั้งรักและเชิดชูครูคนนี้มากๆค่ะ เรียกว่าตอนที่เรียนอยู่ด้วยกันนั้น คุณใหม่รู้สึกดีและตั้งใจเรียนกว่าที่ผ่านมาเลยค่ะ คุณใหม่ยังเล่าต่อว่า จริงๆแล้วเนี่ยครูวรรณาน่าจะเกษียณอายุไปตั้งนานแล้วค่ะ แต่ด้วยความที่ตัวเองโสดนะคะ ก็เลยเหมือนว่าขอสอนต่อนะคะ เพราะว่ายังไงแกเองก็ไม่อยากจะกลับไปอยู่บ้านอะไรประมาณนั้นนะคะ แกบอกว่าเกษียณไปก็ไม่รู้จะทำอะไรค่ะ ก็เลยขอใช้วิชาความรู้ในการสอนเด็กแบบไม่คิดเงินเลยนะคะ ประจวบกับว่าตอนนั้นเองโรงเรียนก็ยังไม่สามารถที่จะหาครูคนไหนมาแทนครูวรรณาได้ค่ะ ครูวรรณาก็เลยได้สอนต่อค่ะ และกิจวัตรของครูวรรณานะคะ แกไม่เคยรีบกลับบ้านเลยค่ะ แกจะใช้เวลาช่วงตอนเย็นๆนะคะ ในการเตรียมการเรียนการสอนของวันถัดไปค่ะ และคุณใหม่เองด้วยความที่ตัวเองสนิทนั้นก็เลยอาสาในการช่วยคุณครูวรรณาค่ะ ส่วนคุณใหม่นั้นก็ไม่ได้ช่วยอะไรคุณครูวรรณามากนะคะ แค่แบบเหมือนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ และรอกลับบ้านพร้อมกัน มีทำเวรเพิ่มให้ทิ้งขยะให้ครูวรรณาข้างล่างบ้าง หรือไปส่งเอกสารที่ห้องธุรการอะไรประมาณนี้ค่ะ คุณใหม่ก็บอกว่าตัวเองก็ทำแบบนี้ค่ะ ทุกๆวันที่เขามาเรียน อยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้ รอจนกว่าครูวรรณาจะเสร็จเขาก็กลับบ้าน เพราะเขาเองก็ไม่รีบกลับบ้านเหมือนกัน เขารู้สึกเบื่อบ้านมากๆ แถมบ้านเขาเองก็ไม่ได้ไกลจากโรงเรียนมาก ใช้เวลาเดินไม่ถึง5นาทีก็ถึงบ้านแล้วค่ะ แต่เรื่องที่ทำให้คุณใหม่นั้นรู้สึกผิดขึ้นมาในใจทุกๆครั้งเวลาคิดถึงเรื่องนี้ก็คือ ตอนนั้นเนี่ยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คุณใหม่นั้นติดเกมมากๆเลยค่ะ เพราะเคยมีโอกาสครั้งหนึ่งนะคะ ได้ตามเพื่อนไปเล่นที่ร้านเกมแห่งหนึ่งค่ะ ซึ่งก็อยู่ไม่ได้ไกลจากโรงเรียนนะคะ อยู่ประมาณหลังโรงเรียนไปค่ะ คุณใหม่ก็เกิดติดใจขึ้นมาซะงั้นล่ะค่ะ เหมือนเด็กไม่เคยเล่นนะคะ แล้วพอได้เล่นนั้นก็รู้สึกเหมือนเสพติด เสพติดขนาดไหนแล้วคะ คุณใหม่บอกว่าคุณใหม่น่าจะติดเอามากๆเลยค่ะ แบบแทบจะไม่ได้ใช้เงินที่พ่อแม่ให้มาเลยนะคะ เพราะว่าอาหารกลางวันนั้นที่โรงเรียนก็มีให้ฟรีค่ะ เขายอมที่จะไม่กินขนมค่ะ และเอาเงินนั้นไปไว้ใช้ตอนเย็นเพื่อเล่นเกมค่ะ ส่วนเรื่องการไปอยู่เป็นเพื่อนของครูวรรณานั้นก็ถูกละเลยไปค่ะ คุณใหม่บอกว่าตอนนั้นยังไงเกมก็ชนะค่ะ ชนะทุกสิ่ง เขายอมที่จะทิ้งแม่คนที่สองได้ในช่วงเวลานั้น จนกระทั่งวันที่เกิดเรื่องนะคะ คุณใหม่บอกว่าช่วงนั้นมันก็ประจวบเหมาะกับที่เขาเองนั้นไม่สบายค่ะ ป่วยหนักมากๆเลย พ่อแม่เขาก็เลยให้เขาหยุดเรียนค่ะ คุณใหม่เองบอกว่าจริงๆเขาก็หายแล้วนะคะ แต่เขาได้หยุดมาถึง4วันเลยค่ะ ตั้งแต่จันทร์ถึงวันพฤหัสเลยค่ะ จริงๆแล้ววันพฤหัสคุณใหม่บอกว่าเขารู้สึกหายแล้วค่ะ แต่ความขี้เกียจก็ยังมีอยู่ เขาก็เลยแกล้งทำเป็นว่ายังไม่ได้หายดี พ่อแม่ก็เลยให้อีก1วันค่ะ แผนในตอนนั้นก็คือหากเขาได้หยุดวันพฤหัสอีก1วันนะคะ แล้วถ้าพรุ่งนี้เขาไปเรียนก็เป็นวันศุกร์แล้วใช่ไหมคะ แล้วต่อไปมันก็เป็นเสาร์อาทิตย์ไงคะ ก็เหมือนแค่ไปเรียนแค่วันเดียวค่ะ แล้วก็ได้หยุดเพิ่มอีก2วัน แต่ครั้นที่จะนอนในวันที่เรารู้สึกหายดีแล้วนั้น คุณใหม่บอกว่ามันก็ไม่ได้ง่ายเลยนะคะ คุณใหม่บอกมันน่าเบื่อมากๆเลยกับการที่ต้องอยู่บ้าน ในขณะที่ละแวกบ้านนั้นมันไม่มีใครเลยค่ะ เพราะทุกคนก็ไปโรงเรียนไงคะ เพราะความเบื่อนั่นแหละค่ะ ที่ทำให้คุณใหม่คิดค้นวิธีที่จะทำให้ตัวเองไม่ต้องเบื่อค่ะ นั่นก็คือที่ร้านเกมค่ะ คุณใหม่เองก็ไม่ได้เรียนนี่คะวันนี้ คุณใหม่เลยบอกว่าพุ่งตรงไปที่ร้านเกมเลยดีกว่า ร้านเกมเองก็น่าจะให้เข้า เพราะว่าจริงๆแล้วเวลาที่เขาจะเข้าไปนั้นก็ใกล้ที่จะเลิกเรียนแล้ว เขาเองแค่ไปก่อนเวลาก็เท่านั้น เป็นไปตามคาดค่ะ ที่คุณใหม่ได้เข้าไปเล่นเกมก่อน เพราะว่าคุณใหม่เองไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนแล้วก็ไม่ได้มาโรงเรียนค่ะ ร้านเกมเองก็สนิทกับคุณใหม่ค่ะ สอบถามนิดๆหน่อยๆ เขาก็ให้เข้าไปค่ะ คุณใหม่บอกว่าคุณใหม่เล่นเกมได้ประมาณ 20 กว่านาทีได้มั้ง นักเรียนคนอื่นๆก็เพิ่งจะเลิกเรียนเอง ก็เข้ากันมาเต็มร้านเลยค่ะ ช่วงนั้น แต่คุณใหม่เองได้เล่นก่อน เขาเล่นจนเพลินเลยค่ะ เล่นเกมที่เขาโปรดปรานนั้น เกือบๆ 5 โมงเย็นได้มั้ง เวลาการเล่นเกมของเขาก็จบลงค่ะ เขารู้สึกเต็มอิ่มกับการเล่นเกมในครั้งนี้แล้วนะคะ ก็เลยตั้งใจว่าจะรีบกลับบ้านก่อนที่พ่อแม่จะกลับมาค่ะ และเขาก็ได้ออกจากร้านเกมค่ะ เขามองไปที่ชั้น3ค่ะ ห้องริมสุด ซึ่งเป็นห้องที่เขาเรียนค่ะ เขาก็เห็นว่าหน้าต่างทุกๆบานยังเปิดอยู่เลย นั่นก็แสดงว่าครูวรรณานั้นยังเตรียมงานอยู่เลยใช่ไหมล่ะคะ เขาจึงตัดสินใจว่าจะขึ้นไปดูครูวรรณาหน่อยละกัน ภาพโรงเรียนที่คึกคักในเวลานั้นไม่เหลืออีกต่อไปแล้วค่ะ ทุกๆที่ที่เคยมีคน ประตูหรืออะไรก็ตามแต่ตอนนี้ถูกปิดหมดแล้ว เขาก็วิ่งขึ้นไปบนชั้นอาคารเลยค่ะ เพราะว่าประตูของอาคารทั้งสองฝั่งนะคะ ยังเปิดอยู่ค่ะ มันยังไม่ถึงเวลามั้งคะที่ภารโรงจะมาปิด จนเขาวิ่งมาถึงชั้น3ค่ะ เขาก็มองไปก็เห็นว่าประตูห้องเรียนของเขานั้นยังเปิดอยู่ค่ะ ครูวรรณายังอยู่แน่ๆเลย ตอนนั้นคุณใหม่บอกว่าเขาเองก็กลัวๆนะคะ ที่จะไปเจอครูวรรณา ครูวรรณาเองจะว่าเขาไหมที่หายไปนานเลย ไม่มาช่วยงานเหมือนแต่ก่อน แต่ด้วยความที่เขารู้สึกผิดนะคะ และอยากจะไปขอโทษครูวรรณาเองกับตัว เขาก็ต้องทำใจดีสู้เสือค่ะ เขาเดินตรงไปที่ห้องที่เปิดอยู่ แล้วก็ชะโงกดูนะคะ ก็ยังเห็นว่าครูวรรณานั้นยังนั่งขีดขีดเขียนเขียนอยู่ที่บนโต๊ะอยู่เลยค่ะ สวัสดีครับครูทำอะไรอยู่ครับ คุณใหม่บอกว่าคุณใหม่พยายามทักทายอย่างสดใสค่ะ ส่วนครูวรรณาที่กำลังก้มหน้าก้มตาเขียนอะไรบางอย่างอยู่ หลังจากที่ได้ยินเสียงคุณใหม่ขึ้น เขาก็เงยหน้าขึ้นมาค่ะ และส่งยิ้มให้กับคุณใหม่ค่ะ อ้าว หายไปนานเลยนะเรา สบายดีแล้วใช่ไหม จะมาเรียนหรือยัง ครูวรรณาพูดและยิ้มทักทายคุณใหม่ค่ะ นั่นทำให้คุณใหม่รู้สึกดีมากๆเลย เขารู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยค่ะ เพราะรู้สึกว่าครูวรรณาเองนั้นไม่ได้โกรธอะไรเขาเลย หลังจากที่คุณใหม่รู้แล้วว่าครูวรรณาไม่ได้โกรธเขาเลยนั้น คุณใหม่ก็เลยเดินเข้าไปใกล้ๆกับโต๊ะครูค่ะ พยายามที่จะช่วยงานค่ะ อาสาว่าจะไปทิ้งขยะให้ไหม มีเวรอะไรให้ทำหรือเปล่า หรือไปส่งเอกสารอะไรไหม พยายามเสนอตัวสุดๆค่ะ เพื่อเหมือนง้อคืนดีกันนะคะ คุณใหม่บอกว่าดูเหมือนว่าครูวรรณาเองจะไม่มีอะไรให้ช่วยนะคะ ในเวลานั้น มีเพียงอย่างเดียวที่ครูวรรณาบอกให้ช่วยก็คือ เอาขยะลงไปทิ้งข้างล่างให้หน่อยค่ะ เขาเองก็ดีใจสุดๆเลยที่ครูวรรณายื่นถุงขยะให้เขา เขาก็รับถุงขยะไป และตรงไปที่ถังขยะข้างล่างเลยค่ะ คุณใหม่ลงไปข้างล่างด้วยความเบิกบานใจค่ะ คุณใหม่รู้สึกดีใจมากๆเลยที่ครูวรรณาไม่ได้โกรธเขาแต่อย่างใด เขาก็ทิ้งขยะ และก็ตั้งใจว่าต่อไปนี้เขาจะเลิกเล่นเกม และกลับมาช่วยงานคุณครูวรรณาตอนเย็นเหมือนเดิมดีกว่า เฮ้ยไอ้หนู มาทำอะไร หายหน้าไปไหนมา ไม่เจอกันตั้งนานเลยนะ หลังจากที่คุณใหม่ทิ้งขยะเสร็จ คุณใหม่ก็พบลุงภารโรง คนคุ้นเคยที่เขาเคยสนิทค่ะ อ๋อ ผมมาหาครูนะครับ กำลังช่วยแกปิดห้อง ใกล้เสร็จแล้ว ไปก่อนนะครับ คุณลุง คุณใหม่ไม่ได้สนใจคุณลุงภารโรงมากค่ะ รีบออกตัวไปทันที แต่คุณใหม่เองก็แอบสังเกตนะคะ เหมือนคุณลุงพยายามจะบอกอะไรบางอย่าง แต่คุณใหม่ก็วิ่งออกไปเสียแล้ว เขาคิดว่ารีบไปช่วยครูวรรณาปิดทุกอย่างให้เสร็จก่อนดีกว่า และเราจะได้รีบกลับบ้านไปด้วยกัน ก่อนที่พ่อแม่ของเขาจะกลับมาจริงๆ และเห็นว่าเขานั้นไม่ได้อยู่บ้าน ตอนนั้นแสงของดวงอาทิตย์ใกล้ๆจะหายไปแล้วค่ะ คุณใหม่บอกว่ามันก็เริ่มเย็นมากๆแล้วนะคะ เขารีบวิ่งขึ้นตึกอย่างสุดกำลังเลยค่ะ เพื่อที่จะรีบไปช่วยครูวรรณาปิดห้องปิดอะไรและจะได้กลับบ้านกันได้แล้วค่ะ เมื่อคุณใหม่วิ่งมาถึงห้องนะคะ คุณใหม่ก็พบว่าหน้าต่างทุกบานนั้นถูกปิดแล้วค่ะ ภายในห้องนั้นมืดแล้ว ส่วนครูวรรณาเองก็กำลังเดินออกมาจากห้อง กลับบ้านกัน ครูวรรณาบอกกับคุณใหม่ พร้อมส่งยิ้ม และก็ส่งกระเป๋าหนังสีดำของแกนั้นให้คุณใหม่ช่วยถือให้หน่อย เพราะว่าครูวรรณานั้นจะปิดประตูห้องเรียนทั้งสองค่ะ หลังจากที่ครูวรรณาปิดประตูทั้งสองห้องเรียนเสร็จ คุณใหม่และครูวรรณาก็พร้อมที่จะเดินลงไปข้างล่างแล้วค่ะ แต่ก่อนที่จะเดินลงไปข้างล่างนั้น ครูวรรณาก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่า เออ ครูขอเข้าห้องน้ำก่อนนะ รอสักครู่ เผอิญว่ากำลังเดินผ่านห้องน้ำพอดี เป็นห้องน้ำของคุณครูนะคะ คุณใหม่บอก คุณใหม่ก็ยืนรอหน้าห้องค่ะ แล้วก็ส่งกระเป๋าหนังให้ครูวรรณาไป ครูวรรณาเองก็ส่งยิ้มและเดินเข้าไปในห้องน้ำพร้อมกับกระเป๋าถือของแก ส่วนคุณใหม่เองก็รู้หน้าที่ค่ะ ก็แค่ยืนรอครูวรรณาให้ทำธุระให้เสร็จ แล้วก็จะได้กลับบ้านลงไปพร้อมกัน เวลาว่างของเขาในตอนนั้นนะคะ เขาก็มองท้องฟ้าค่ะ พบว่าแสงอาทิตย์ในตอนนั้นหายไปหมดแล้วค่ะ ความมืดค่อยๆกลืนทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ มองไปในอาคารนะคะ ก็ดูน่ากลัวอยู่ไม่น้อย จนกระทั่งเขารู้สึกว่าครูวรรณานั้นเข้าห้องน้ำนานเกินไปหรือเปล่า เขาไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยจากห้องน้ำ แต่ประตูก็ยังปิดอยู่นะคะ คุณใหม่บอกว่าคุณใหม่พยายามใจเย็นมากๆ และพยายามฟังเสียงให้ได้มากที่สุดว่ามีเสียงอะไรสักนิดหรือเปล่า หรือว่าครูวรรณาเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าในห้องน้ำวะ แต่ยิ่งพยายามฟังเท่าไหร่ เขาก็พบแต่ความเงียบเท่านั้น และก็ความมืดนั้นก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน ตอนนั้นเองเขาไม่รอช้าแล้วที่จะเรียกคุณครูวรรณาที่อยู่ในห้องน้ำ แต่เขาก็ไม่ได้เสียงตอบกลับอะไรกลับมาจากครูวรรณาเลย วินาทีนั้นคุณใหม่บอกว่าเขาใจเสียมากๆเลยนะคะ ที่ไม่ได้ยินเสียงอะไรจากครูวรรณาเลย ครูวรรณาเป็นอะไรหรือเปล่า จึงพยายามเคาะประตูห้องน้ำที่ครูวรรณาเข้าไปเมื่อครู่ค่ะ ทั้งเคาะประตูหลายครั้งและเรียกครูวรรณาไปด้วย แต่ก็ไม่ได้มีเสียงอะไรตอบกลับมาเลยค่ะ เขาแน่ใจแล้วว่าครูวรรณาต้องเป็นอะไรแน่ๆเลยภายในห้องน้ำ ไม่งั้นเขาไม่เงียบไปขนาดนี้หรอก เขาจึงพยายามบิดประตูห้องน้ำดู เผื่อว่าครูวรรณาไม่ได้ล็อกประตู ผลปรากฏว่าประตูห้องน้ำนั้นก็ไม่ได้ล็อกจริงๆ เมื่อเขาเปิดประตูเข้าไป เขาก็แทบช็อกค่ะ คุณใหม่บอกว่าสิ่งที่เขาคาดหวังก็คือเขาจะเห็นครูวรรณาอยู่ แต่เขากลับไม่เห็นครูวรรณาอยู่ในห้องน้ำเลย แล้วครูวรรณาไปไหนกัน ในตอนนั้นเขารู้สึกแบบนั้นจริงๆนะคะ เขาเลยหันไปฝั่งตรงข้ามของห้องน้ำค่ะ ซึ่งเป็นห้องน้ำของคุณครูผู้ชาย และคิดว่าครูวรรณาต้องอยู่ในห้องน้ำนี้หรือเปล่า นี่เขาตาฝาดขนาดที่ว่าไม่เห็นหรอว่าครูวรรณานั้นเข้าไปที่ห้องน้ำไหนกันแน่ เขางงกับตัวเองมากๆ เขาเลยบิดประตูห้องน้ำครูผู้ชายเพื่อเข้าไปดูค่ะ ก็ไม่พบใครอยู่ในห้องน้ำเช่นกันในตอนนั้น คุณใหม่บอกว่าอยู่ดีๆเขาก็กลัวแบบไม่ทราบสาเหตุขึ้นมาซะงั้น ทั้งอาการเย็นวาบที่หลังและขนตามตัวที่ลุกขึ้น เขารู้สึกกลัวไปหมดเลยค่ะ ประกอบกับว่าความมืดเองที่ปกคลุมในตอนนี้ไปทั่ว ก็ยิ่งทำให้บรรยากาศตรงนั้นที่เขายืนอยู่นั้นยิ่งน่ากลัวขึ้นไปอีก คุณใหม่ไม่รอช้าค่ะ ที่จะหาคำตอบแล้ว คุณใหม่บอกว่าสิ่งเดียวที่เขาคิดได้ในตอนนั้นก็คือวิ่งลงอาคารให้เร็วที่สุด เขาหวังแค่ว่าค่อยไปคิดตอนที่อยู่ข้างล่างแล้วกัน หรือไม่ก็กลับไปให้ถึงบ้านก่อน ค่อยคิดหาสาเหตุว่าครูวรรณานั้นไปไหน คุณใหม่บอกว่าระหว่างที่เขาวิ่งลงไปนั้นทุกๆการก้าวลงบันไดนั้น เขารู้สึกกลัวมากๆเลยค่ะ เขาไม่เคยรู้สึกกลัวโรงเรียนขนาดนี้มาก่อนนะคะ คงเพราะว่าความมืดด้วยมั้งคะที่ทำให้เขาจิตหลุดขนาดนี้ และยิ่งคิดว่ามีเพียงเขาคนเดียวเท่านั้นที่ยังอยู่บนอาคารแห่งนี้ ในความมืดแบบนี้มันยิ่งทำให้เขารับไม่ค่อยจะได้เลยค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่มาหาครูเลยนะ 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 ระหว่างที่คุณใหม่กำลังจะถึงข้างล่างค่ะ คุณใหม่บอกว่าคุณใหม่ได้ยินเสียงครูวรรณาค่ะ ตะโกนดังลั่นไปทั่วอาคารเลยค่ะ มันทำให้เขารู้สึกหวาดเสียวขึ้นมาเลยค่ะ ตัวเขาสั่นไปหมด แต่เขาก็ต้องรีบให้เร็วที่สุดค่ะ เพื่อที่จะรีบลงไปข้างล่าง ออกไปจากอาคารแห่งนี้ให้เร็วที่สุดก่อนค่ะ จนในที่สุดคุณใหม่ก็ทำสำเร็จนะคะ คุณใหม่สามารถที่จะลงมาจากตึกได้ค่ะ คุณใหม่บอกว่าตอนนั้นไม่คิดที่จะหยุดแล้ว และไม่หาคำตอบด้วยว่าสิ่งที่เขาได้ยินนั้นมันคืออะไรกันแน่ เขาเองก็ต้องหยุดจากการวิ่งค่ะ เพราะว่ามีแขนแขนหนึ่งมาจับคุณใหม่ไว้ พอเขามองนั้นเขาก็พบว่าเป็นคุณลุงภารโรงค่ะ เป็นไรไอ้หนูหนีอะไรมา เป็นไร คงเพราะว่าสีหน้าคุณใหม่ด้วยมั้งคะ ที่ทำให้คุณลุงภารโรงพอที่จะเดาออก คุณใหม่บอกว่าคุณใหม่ร้องไห้ออกมาทันทีเลยค่ะ โดยไม่ทราบสาเหตุ ทั้งกลัวทั้งสงสัย ขวัญเสียกับเรื่องที่เจอมาเมื่อครู่ค่ะ ตอนนั้นคุณใหม่บอกว่าเขายังคิดอยู่เลยนะคะว่าครูวรรณาแกล้งเขาแน่ๆ คงเพราะว่ายังโกรธเขาแน่ๆเลย เขาเข้าใจผิดว่าครูวรรณาไม่โกรธเขา แต่จริงๆแล้วครูวรรณาโกรธเขานี่เองที่ทำเรื่องแกล้งเขาได้ คุณใหม่เล่าให้คุณลุงภารโรงฟังพร้อมน้ำตาว่าคุณครูวรรณานั้นแกล้งเขาค่ะ สีหน้าของลุงภารโรงนั้นดูตกใจยิ่งกว่ากับเรื่องที่คุณใหม่เล่าทันทีค่ะ พร้อมกับเล่าให้คุณใหม่ฟังต่อว่า คุณครูวรรณานั้นได้เสียชีวิตลงไปแล้วเมื่อ3วันที่แล้ว นี่แกไม่รู้จริงๆหรอไอ้หนู ทำไมแกถึงพูดออกมาได้ ทันทีที่คุณใหม่รับรู้เรื่องราวจากคุณลุงภารโรงจบลง คุณใหม่บอกว่าคุณใหม่ช็อกมากๆ ตัวเขาเองรีบวิ่งออกไปจากโรงเรียนให้เร็วที่สุดทันทีเลยค่ะ ที่แท้แล้วครูวรรณาได้เสียชีวิตลงตอนที่เขาไม่สบายและไม่ได้มาโรงเรียนนี่เอง ทำให้เขาไม่รับรู้เรื่องราวอะไรนี้เกี่ยวกับครูวรรณาเลย เรื่องราวในวันนั้นเกี่ยวกับครูวรรณา ครูประถมที่เขารักที่สุดนั้นยังอยู่ในใจของคุณใหม่เสมอค่ะ คุณใหม่บอกว่าแม้ว่าเขาจะโตแล้วทำงานแล้วก็ตาม เวลาที่เขากลับบ้านเมื่อมองไปที่ตึกโรงเรียนประถมแห่งนั้น ชั้นที่เขาเคยเรียนห้องริมสุดนั้น ภาพเก่าๆของเขากับครูวรรณาก็จะกลับมาเสมอ แอบเสียดายที่ช่วงเวลานั้นที่เขาติดเกมเขาไม่ได้อยู่กับแม่คนที่สองของเขานานกว่านี้ ด้วยรักและคิดถึง เอาละค่ะ เรื่องราวในวันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนมีครูที่รัก หรืออยากจะมาแชร์ประสบการณ์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยค่ะ ยินดีเสมอนะคะ จะเข้าไปอ่านเรื่องราวของเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ สำหรับในคืนนี้ขอให้ทุกคนฝันดีนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝันดีนะคะ บ๊ายบาย